เสียงอ่านหนังสือ วินัยชาวพุทธ หรือคิหิวินัย สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตโต จัดทำโดยครอบครัวเอี่ยมวงศรี วินัยชาวพุทธ คิหิวินัย คือวินัยของคฤหัสถ์หรือวินัยชาวบ้านนี้ เป็นชุดคำสอนเดิมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแสดง เป็นหลักฐานที่บ่งชี้ด้วยว่า ชาวพุทธฝ่ายคฤหัสถ์ก็มีข้อปฏิบัติที่เป็นแบบแผนแห่งชีวิต และชุมชนหรือสังคมของตน เวลานี้สังคมยิ่งเสื่อมถอยจากวิถีแห่งความเจริญงอกงาม และก้าวลึกลงไปในปลักลมแห่งอบายมากยิ่งขึ้น ถ้าจะให้สังคมมีอนาคตที่ควรหวัง ก็ถึงเวลาที่จะลุกขึ้นมาเร่งรื้อฟื้นหลักคิหิวินัย ขึ้นมาให้เป็นแบบแผนแห่งชีวิตและสังคมชาวพุทธ ถ้าคนไทยตั้งอยู่ในคิหิวินัย ก็มั่นใจได้ว่า สังคมไทยจะไม่เพียงฟื้นตัวขึ้นมาจากวิกฤตเท่านั้น แต่จะก้าวหน้าไปในวิวัฒน์ได้อย่างแน่นอน พระสงฆ์มีวินัยของพระภิกษุที่จะต้องประพฤติให้เป็นผู้มีศีล ชาวพุทธทั่วไปก็มีวินัยของคฤหัสถ์ที่จะต้องปฏิบัติให้เป็นมาตรฐาน หัวข้อที่หนึ่ง วางฐานชีวิตให้มั่น ชาวพุทธจะต้องดำเนินชีวิตที่ดีงามและร่วมสร้างสรรค์สังคมให้เจริญมั่นคง ตามหลักวินัยของคฤหัสถ์หรือคิหิวินัย หัวข้อที่สอง นำชีวิตให้ถึงจุดหมาย ดำเนินชีวิตให้บรรลุจุดหมายสามขั้น ให้สำเร็จครบสามด้าน คำนำ ปัจจุบันนี้คนที่เรียกตัวว่าเป็นชาวพุทธโดยมาก เหมือนเป็นคนไม่มีหลัก ราวกับถือลัทธิว่าชาวพุทธเป็นคนอิสระเสรี จะเชื่อถือหรือประพฤติตัวอย่างไรก็ได้ แท้จริงนั้น การที่จะเป็นอะไรหรือเรียกชื่อว่าอย่างไร ก็ต้องมีหลักเกณฑ์สำหรับเป็นเครื่องกำหนด หรือเป็นมาตรฐาน ดังในหมู่พุทธบริษัทเอง พระภิกษุสงฆ์ก็มีพระธรรมวินัยเป็นมาตรฐาน เริ่มแต่มีศีลเป็นเครื่องกำกับความเป็นอยู่ภายนอก ส่วนในฝ่ายคฤหัสถ์อุบาสกอุบาสิกาก็มีคุณสมบัติและข้อปฏิบัติที่เป็นเครื่องกำหนดเช่นเดียวกัน แต่คงจะเป็นเพราะความเปลี่ยนแปลงในสังคม ทำให้วิถีชีวิตของชาวพุทธผันแปรไป ห่างเหินจากหลักพระศาสนา จนเหมือนว่าไม่รู้จักตัวเอง โดยปรารภสภาพเสื่อมโทรมเช่นนั้น จึงได้รวบรวมข้อธรรมที่เป็นหลักในการดำเนินชีวิตสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปขึ้นมา เรียกว่าคู่มือดำเนินชีวิต ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นชื่อปัจจุบันว่าธรรมนูญชีวิต อย่างไรก็ตาม หลักธรรมในธรรมนูญชีวิตนั้นยังมากหลากหลาย ต่อมาจึงได้ยกเฉพาะส่วนที่เป็นแบบแผนของชีวิต คือคิหิวินัยออกมาย้ำเน้น โดยเริ่มฝากแก่นวกะภิกษุในคราวลาสิกขา เพื่อให้ช่วยกันนำไปปฏิบัติเป็นหลักและเผยแพร่แนะนำผู้อื่น ตั้งแต่ครอบครัวเป็นต้นไป ในการที่จะสร้างสรรค์สังคมชาวพุทธไทย ให้เจริญงอกงามมีสันติสุขสืบไป จากนั้นก็ได้เรียบเรียงหลักคิหิวินัยนี้ พิมพ์รวมไว้เป็นส่วนต้นของธรรมนูญชีวิต ตั้งชื่อว่ามาตรฐานชีวิตของชาวพุทธ คิหิวินัย คือวินัยของคฤหัสถ์หรือวินัยชาวบ้านนี้ เป็นชุดคำสอนเดิมที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้ในสิงคาลกสูตร และพระอรรถกถาจารย์ได้สรุปไว้ท้ายคำอธิบายว่า พระสูตรนี้ชื่อว่าคิหิวินัย บ่งชัดถึงความสำคัญของพระสูตรนี้ พร้อมกับเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่า ชาวพุทธฝ่ายคฤหัสถ์ก็มีข้อปฏิบัติที่เป็นแบบแผนแห่งชีวิตและสังคมของตน เวลานี้สังคมยิ่งเสื่อมถอย ก้าวลึกลงไปในปลักลมแห่งอบายมากยิ่งขึ้น ถ้าจะให้สังคมมีอนาคตที่ควรหวัง ก็ถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาเร่งรื้อฟื้นหลักคิหิวินัยขึ้นมา ให้เป็นแบบแผนแห่งชีวิตและสังคมชาวพุทธ ถ้าคนไทยตั้งตนอยู่ในคิหิวินัย ก็มั่นใจได้ว่าสังคมไทยจะไม่เพียงฟื้นตัวขึ้นจากวิกฤตเท่านั้น แต่จะก้าวหน้าไปในวิวัฒน์ได้อย่างแน่นอน บัดนี้มองเห็นว่าคิหิวินัยที่จัดไว้เป็นส่วนต้นของธรรมนูญชีวิตในชื่อว่ามาตรฐานชีวิตของชาวพุทธนั้น รวมอยู่ในหนังสือใหญ่ยังไม่เด่นเป็นจุดเน้นเท่าที่ควร และเผยแพร่ให้ทั่วถึงได้ยาก จึงนำมาปรับสำนวนให้ง่ายลงอีก แยกพิมพ์เป็นเล่มเล็กต่างหาก และตั้งชื่อใหม่ว่าวินัยชาวพุทธ หวังว่าการพิมพ์วินัยชาวพุทธกล่าวคือคิหิวินัยเล่มนี้จะสัมฤทธิ์วัตถุประสงค์ที่สัมพันธ์กับธรรมนูญชีวิต กล่าวคือหวังจะให้พุทธศาสนิกชนใช้วินัยชาวพุทธเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับกำกับและตรวจสอบการดำเนินชีวิตของตน และก้าวสู่คุณสมบัติและข้อปฏิบัติในธรรมนูญชีวิต เพื่อดำเนินชีวิตให้ดีงามประสบความสำเร็จและเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นจนถึงความสมบูรณ์ ให้ชีวิตและสังคมบรรลุจุดหมายที่เปี่ยมพร้อมทั้งด้วยอามิตรไพบูลย์และธรรมะไพบูลย์อย่างยั่งยืนนาน ลงชื่อพระธรรมปิฎก ปอ.ปยุตโต เจ็ดกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บันทึกเสียงอ่านปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันคือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตโต เนื้อหาจากต้นฉบับพิมพ์ครั้งที่ สี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วินัยชาวพุทธ พระสงฆ์มีวินัยของพระภิกษุที่จะต้องประพฤติให้เป็นผู้มีศีล ชาวพุทธทั่วไปก็มีวินัยของคฤหัสถ์ที่จะต้องปฏิบัติให้เป็นมาตรฐาน หมวดที่หนึ่ง วางฐานชีวิตให้มั่น ชาวพุทธจะต้องดำเนินชีวิตที่ดีงามและร่วมสร้างสรรค์สังคมให้เจริญมั่นคงตามหลักวินัยของคฤหัสถ์หรือคิหิวินัยดังนี้ กฎที่หนึ่ง เว้นชั่วสิบสี่ประการ เว้นกรรมกิเลสสี่ คือบาปกรรมที่ทำให้ชีวิตมัวหมอง ได้แก่หนึ่ง ไม่ทำร้ายร่างกายทำลายชีวิต คือเว้นปาณาติบาต สอง ไม่ลักทรัพย์ละเมิดกรรมสิทธิ์ คือเว้นอทินนาทาน สาม ไม่ประพฤติผิดทางเพศ คือเว้นกาเมสุมิจฉาจาร และสี่ ไม่พูดเท็จโกหกหลอกลวง คือเว้นมุสาวาท เว้นชั่วสิบสี่ประการหมวดที่สอง เว้นอคติสี่ คือความลำเอียงหรือประพฤติคลาดธรรมะ ได้แก่หนึ่ง เว้นฉันทาคติ ไม่ลำเอียงเพราะชอบ สอง เว้นโทสาคติ ไม่ลำเอียงเพราะชัง สาม เว้นพยาคติ ไม่ลำเอียงเพราะขลาด และสี่ เว้นโมหคติ ไม่ลำเอียงเพราะเขลา กฎที่หนึ่งเว้นชั่วสิบสี่ประการ หมวดที่สาม เว้นอบายมุขหก คือช่องทางเสื่อมทรัพย์อับชีวิต ได้แก่หนึ่ง ไม่เสพติดสุรายาเมา สอง ไม่เอาแต่เที่ยวไม่รู้เวลา สาม ไม่จ้องหาแต่รายการบันเทิง สี่ ไม่เหลิงไปหาการพนัน ห้า ไม่พัวพันมั่วสุมมิตรชั่ว และหก ไม่มัวจมอยู่ในความเกียจคร้าน กฎที่สอง เตรียมทุนชีวิตสองด้าน ด้านที่หนึ่ง เลือกสรรคนที่จะเสวนา คบคนที่จะนำชีวิตไปในทางแห่งความเจริญและสร้างสรรค์ โดยหลีกเว้นมิตรเทียม คบหาแต่มิตรแท้ คือ ประการที่หนึ่ง รู้ทันมิตรเทียม หรือศัตรูผู้มาในร่างมิตร คือมิตรปฏิรูป สี่ประเภท มิตรเทียมประเภทที่หนึ่ง คนปอกลอก มีแต่คนเอาของเพื่อนไป มีลักษณะสี่ คือคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว ยอมเสียน้อยโดยหวังจะเอาให้มาก ตัวมีภัยจึงมาช่วยทำกิจของเพื่อน คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ มิตรเทียมข้อที่สอง คนดีแต่พูด มีลักษณะสี่ คือดีแต่ยกของหมดแล้วมาปราศัย ดีแต่อ้างของยังไม่มีมาปราศัย สงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์มิได้ เมื่อเพื่อนมีกิจ อ้างแต่เหตุขัดข้อง มิตรเทียมข้อที่สาม คนหัวประจบ มีลักษณะสี่คือ จะทำชั่วก็เออ จะทำดีก็เออ ต่อหน้าสรรเสริญ ลับหลังนินทา มิตรเทียมข้อที่สี่ คนชวนชิบหาย มีลักษณะสี่ คือคอยเป็นเพื่อนดื่มน้ำเมา คอยเป็นเพื่อนเที่ยวกลางคืน คอยเป็นเพื่อนเที่ยวดูการเล่น คอยเป็นเพื่อนไปเล่นการพนัน เตรียมทุนชีวิตด้านที่หนึ่ง เลือกสรรคนที่จะเสวนาหมวดที่สอง รู้ถึงมิตรแท้หรือมิตรด้วยใจจริง สุหัตถมิตรสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่ง มิตรอุปการะ มีลักษณะสี่คือ เพื่อนประมาทช่วยรักษาเพื่อน เพื่อนประมาทช่วยรักษาทรัพย์สินของเพื่อน เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้ มีกิจจำเป็นช่วยออกทรัพย์ให้เกินกว่าที่ออกปาก มิตรแท้ประเภทที่สอง มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ มีลักษณะสี่คือ บอกความลับแก่เพื่อน รักษาความลับของเพื่อน มีภัยอันตรายไม่ละทิ้ง แม้ชีวิตก็สละให้ได้ มิตรแท้ประการที่สาม มิตรแนะนำประโยชน์ มีลักษณะสี่ดังนี้ จะทำชั่วเสียหายคอยห้ามปรามไว้ แนะนำสนับสนุนให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ได้ฟังได้รู้สิ่งที่ไม่เคยได้รู้ได้ฟัง และบอกทางสุขทางสวรรค์ให้ มิตรแท้ประการที่สี่คือ มิตรมีใจรัก มีลักษณะสี่ดังนี้ เพื่อนมีทุกข์พลอยไม่สบายใจ คือทุกข์ก็ทุกข์ด้วย เพื่อนมีสุขพลอยแช่มชื่นยินดี คือสุขก็สุขด้วย เขาติเตียนเพื่อน ช่วยยับยั้งแก้ให้ และเขาสรรเสริญเพื่อน ช่วยพูดเสริมสนับสนุน กฎที่สอง เตรียมทุนชีวิตสองด้าน ด้านที่สอง จัดสรรทรัพย์ที่หามาได้ด้วยสัมมาชีพดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง หมั่นขยันทำงานเก็บออมทรัพย์ ดังพึ่งเก็บรวมน้ำหวานและเกสร ขั้นที่สอง เมื่อทรัพย์เก็บก่อขึ้นดังจอมปลวก จึงวางแผนใช้จ่าย คือหนึ่งส่วน เลี้ยงตัว เลี้ยงครอบครัว ดูแลคนเกี่ยวข้อง ทำความดี สองส่วน ใช้ทำหน้าที่การงานประกอบกิจการอาชีพ หนึ่งส่วน เก็บไว้เป็นหลักประกันชีวิตและกิจการคราวจำเป็น กฎที่สาม รักษาความสัมพันธ์หกทิศ หมวดที่หนึ่ง ทำทุกทิศให้เกษมสัน ปฏิบัติหน้าที่ต่อบุคคลที่สัมพันธ์กับตนให้ถูกต้องตามฐานะทั้งหก คือทิศที่หนึ่ง ในฐานะที่เป็นบุตรธิดา พึงเคารพบิดามารดา ผู้เปรียบเสมือนทิศเบื้องหน้าดังนี้ ท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เลี้ยงท่านตอบ ช่วยทำกิจธุระการงานของท่าน ดำรงวงศกุล ประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นทายาท เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน บิดามารดาอนุเคราะห์บุตรธิดาตามหลักปฏิบัติดังนี้ ห้ามปรามป้องกันจากความชั่ว ดูแลฝึกอบรมให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาศิลปะวิทยา เป็นธุระเมื่อถึงคราวจะมีคู่ครองที่สมควร มอบทรัพย์สมบัติให้เมื่อถึงโอกาส ทิศที่สองในฐานะที่เป็นศิษย์พึงแสดงความเคารพนับถือครูอาจารย์ผู้เปรียบเสมือนทิศเบื้องขวาดังนี้ ลุกต้อนรับแสดงความเคารพ เข้าไปหาเพื่อบำรุงรับใช้ปรึกษาซักถามรับคำแนะนำเป็นต้น ฟังด้วยดีฟังเป็นรู้จักฟังให้เกิดปัญญา ปรนนิบัติช่วยบริการ เรียนศิลปะวิทยาโดยเคารพเอาจริงเอาจังถือเป็นกิจสำคัญ อาจารย์อนุเคราะห์ศิษย์ตามหลักปฏิบัติดังนี้ แนะนำฝึกอบรมให้เป็นคนดี สอนให้เข้าใจแจ่มแจ้ง สอนศิลปะวิทยาให้สิ้นเชิง ส่งเสริมยกย่องความดีงามความสามารถให้ปรากฏ สร้างเครื่องคุ้มภัยในสารทิศคือสอนฝึกศิษย์ให้ใช้วิชาเลี้ยงชีพได้จริงและรู้จักดำรงตนด้วยดีที่จะเป็นประกันให้ดำเนินชีวิตดีงามโดยสวัสดี มีความสุขความเจริญ ทิศที่สามในฐานะที่เป็นสามีพึงให้เกียรติบำรุงภริยาผู้เปรียบเสมือนทิศเบื้องหลังดังนี้ ยกย่องให้เกียรติสมฐานะที่เป็นภริยา ไม่ดูหมิ่นไม่นอกใจมอบความเป็นใหญ่ในงานบ้าน หาเครื่องแต่งตัวมาให้เป็นของขวัญตามโอกาส ภริยาอนุเคราะห์สามีตามหลักปฏิบัติดังนี้ จัดงานบ้านให้เรียบร้อย สงเคราะห์ญาติมิตรทั้งสองฝ่ายด้วยดี ไม่นอกใจรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ ขยันช่างจัดช่างทำเอางานทุกอย่าง ทิศที่สี่ ในฐานะที่เป็นมิตรสหายพึงปฏิบัติต่อมิตรสหายผู้เปรียบเสมือนทิศเบื้องซ้ายดังนี้ เพื่อแผ่แบ่งปัน พูดจามีน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีตนเสมอร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วย และซื่อสัตย์จริงใจ มิตรสหายอนุเคราะห์ตอบตามหลักปฏิบัติดังนี้ เมื่อเพื่อนประมาทช่วยรักษาป้องกัน เมื่อเพื่อนประมาทช่วยรักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อน ในคราวมีภัยเป็นที่พึ่งได้ ไม่ละทิ้งในยามทุกข์ยาก นับถือตลอดถึงวงญาติของมิตร ทิศที่ห้าในฐานะที่เป็นนายจ้าง พึงบำรุงคนรับใช้และคนงาน ผู้เปรียบเสมือนทิศเบื้องล่างดังนี้ จัดงานให้ทำตามความเหมาะสมกับกำลังเพศวัย ความสามารถ ให้ค่าจ้างรางวัลสมควรแก่งานและความเป็นอยู่ จัดสวัสดิการดี มีช่วยรักษาพยาบาลในยามเจ็บไข้เป็นต้น มีอะไรได้พิเศษมาก็แบ่งปันให้ ให้มีวันหยุดและพักผ่อนหย่อนใจตามโอกาสอันควร คนรับใช้และคนงานแสดงน้ำใจต่อนายจ้างดังนี้ เริ่มทำงานก่อน เลิกงานทีหลัง เอาแต่ของที่นายให้ ทำการงานให้เรียบร้อยและดียิ่งขึ้น นำความดีของนายงานและกิจการไปเผยแพร่ ทิศที่หก ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน พึงแสดงความเคารพนับถือต่อพระสงฆ์ผู้เปรียบเสมือนทิศเบื้องบนดังนี้ จะทำสิ่งใดก็ทำด้วยเมตตา จะพูดสิ่งใดก็พูดด้วยเมตตา จะคิดสิ่งใดก็คิดด้วยเมตตา ต้อนรับด้วยความเต็มใจ อุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่ พระสงฆ์อนุเคราะห์คฤหัสถ์ตามหลักปฏิบัติดังนี้ ห้ามปรามสอนให้เว้นจากความชั่ว แนะนำสั่งสอนให้ตั้งอยู่ในความดี อนุเคราะห์ด้วยความปรารถนาดี ให้ได้ฟังได้รู้สิ่งที่ยังไม่เคยรู้ไม่เคยฟัง ชี้แจงอธิบายทำสิ่งที่เคยฟังแล้วให้เข้าใจแจ่มแจ้ง บอกทางสวรรค์ สอนวิธีดำเนินชีวิตให้มีความสุขความเจริญ กฎที่สามรักษาความสัมพันธ์หกทิศ หมวดที่สอง เกื้อกูลกันประสานสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ร่วมสร้างสรรค์สังคมให้สงบสุขมั่นคง สามัคคีมีเอกภาพ ด้วยสังคหวัตถุสี่ คือข้อที่หนึ่ง ทาน เผื่อแผ่แบ่งปัน ช่วยด้วยเงินด้วยของ ข้อที่สอง ปิยวาจา พูดอย่างรักกัน ช่วยด้วยถ้อยคำ ข้อที่สาม อัตถจริยา ทำประโยชน์แก่เขา ช่วยด้วยกำลังแรงงาน และข้อที่สี่ สมานตตา เอาตัวเข้าสมาน ช่วยด้วยร่วมสร้างสรรค์และแก้ปัญหา เสมอกันโดยธรรม และร่วมสุขร่วมทุกข์กัน วินัยชาวพุทธหมวดหลักที่สอง นำชีวิตให้ถึงจุดหมาย จุดหมายสามขั้น ดำเนินชีวิตให้บรรลุจุดหมาย อัฏฐะสามขั้น คือขั้นที่หนึ่ง ทิฏฐธรรมิกัตถะ จุดหมายขั้นตาเห็นหรือประโยชน์ปัจจุบัน ได้แก่ มีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงไร้โรคอายุยืน มีเงินมีงาน มีอาชีพสุจริต พึ่งตนเองได้ทางเศรษฐกิจ มีสถานภาพดี เป็นที่ยอมรับนับถือในสังคม มีครอบครัวผาสุก ทำวงตระกูลให้เป็นที่นับถือ ทั้งสี่นี้พึงให้เกิดมีโดยธรรม และใช้ให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและผู้อื่น ขั้นที่สอง สัมปรายิกัตถะ จุดหมายขั้นเลยตาเห็นหรือประโยชน์เบื้องหน้า มีความอบอุ่น ซาบซึ้งสุขใจ ไม่อ้างว้างเลื่อนลอย มีหลักยึดเหนี่ยวใจให้เข้มแข็งด้วยศรัทธา มีความภูมิใจในชีวิตสะอาดที่ได้ประพฤติแต่การอันดีงามด้วยความสุจริต มีความอิ่มใจในชีวิตมีคุณค่าที่ได้ทำประโยชน์ตลอดมาด้วยน้ำใจเสียสละ มีความกล้ากล้ามั่นใจที่จะแก้ไขปัญหานำชีวิตและภารกิจไปได้ด้วยปัญญา มีความโล่งจิตมั่นใจ มีทุนประกันภพใหม่ ด้วยได้ทำไว้แต่กรรมที่ดี สำหรับในห้าข้อนี้มีการเน้นตัวอักษรไว้ที่คำว่าศรัทธาสุจริตเสียสละปัญญาและกรรมที่ดีนะครับ ขั้นที่สาม ปรมัตถะ จุดหมายสูงสุดหรือประโยชน์อย่างยิ่ง ถึงถูกโลกธรรมกระทบ ถึงจะพบความผันผวนปรวนแปรก็ไม่หวั่นไหว มีใจเกษมสารมั่นคง ไม่ถูกความยึดติดถือมั่นบีบคั้นจิต ให้ผิดหวังโศกเศร้า มีจิตโล่งโปร่งเบาเป็นอิสระ สดชื่นเบิกบานใจ ไม่ขุ่นมัวเศร้าหมอง ผ่องใสไร้ทุกข์มีความสุขที่แท้ รู้เท่าทันและทำการตรงตามเหตุปัจจัย ชีวิตหมดจดสดใสเป็นอยู่ด้วยปัญญา ถ้าบรรลุจุดหมายชีวิตถึงขั้นที่สองขึ้นไป เรียกว่าเป็นบัณฑิต จุดหมายสามขั้นนี้พึงปฏิบัติให้สำเร็จครบสามด้านคือ ด้านที่หนึ่ง อัตตัถะ จุดหมายเพื่อตนหรือประโยชน์ตน คือประโยชน์สามขั้นข้างต้น ซึ่งพึงทำให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง หรือพัฒนาชีวิตของตนขึ้นไปให้ได้ให้ถึง ด้านที่สอง ปรัตถะ จุดหมายเพื่อผู้อื่น หรือประโยชน์ผู้อื่น คือประโยชน์สามขั้นข้างต้น ซึ่งพึงช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้ให้ถึง ด้วยการชักนำสนับสนุนให้เขาพัฒนาชีวิตของตนขึ้นไปตามลำดับ ด้านที่สาม อุพยัตถะ จุดหมายร่วมกัน คือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย คือประโยชน์สุขและความดีงามร่วมกันของชุมชนหรือสังคม รวมทั้งสภาพแวดล้อมและปัจจัยต่างๆ ซึ่งพึงช่วยกันสร้างสรรค์ บำรุงรักษา เพื่อเกื้อหนุนให้ตนและผู้อื่นก้าวไปสู่จุดหมายสามขั้นข้างต้น ชาวพุทธชั้นนำ ชาวพุทธที่เรียกว่าอุบาสกและอุบาสิกา นับว่าเป็นชาวพุทธชั้นนำ จะต้องมีความเข้มแข็งที่จะตั้งมั่นอยู่ในหลัก ให้เป็นตัวอย่างแก่ชาวพุทธทั่วไป นอกจากรักษาวินัยชาวพุทธแล้ว ต้องมีอุบาสกธรรมห้า ดังนี้ อุบาสกธรรมข้อที่หนึ่ง มีศรัทธา เชื่อประกอบด้วยปัญญา ไม่งมงาย มั่นในพระรัตนตรัย ไม่หวั่นไหว ไม่แกว่งไกว ถือธรรมะเป็นใหญ่และสูงสุด อุบาสกธรรมข้อที่สอง มีศีล นอกจากตั้งอยู่ในศีลห้าและสัมมาชีพแล้ว ควรถือศีลอุโบสถตามกาลเพื่อพัฒนาตนให้ชีวิตและความสุข พึ่งพาวัตถุน้อยลง ลดการเบียดเบียน และเกื้อกูลแก่ผู้อื่นได้มากขึ้น อุบาสกธรรมข้อที่สาม ไม่ถือมงคลตื่นข่าว เชื่อกรรม มุ่งหวังผลจากการกระทำด้วยเรี่ยวแรงความเพียรพยายามตามเหตุผล ไม่ตื่นข่าวเล่าลือโชคลาง เรื่องขลังมงคล ไม่หวังผลจากการขออำนาจดลบันดาล อุบาสกธรรมข้อที่สี่ ไม่แสวงหาพาหิระทักขิไณย ไม่ไขว่คว้าเขตบุญขุนคลังผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์นอกหลักพระพุทธศาสนา อุบาสกธรรมข้อที่ห้า ขวนขวายในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ใส่ใจริเริ่มและสนับสนุนกิจกรรมการกุศล ตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมายเหตุ วินัยของคฤหัสถ์คือคิหิวินัย ได้แก่พระพุทธโอวาทในสิงคาลกะสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด สำหรับอุบาสกธรรมห้า มาในพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสอง จบเสียงอ่านหนังสือวินัยชาวพุทธ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตโต เสียงอ่านโดยอริยคุณชมรมผลดี ขอทุกท่านร่วมอนุโมทนากับเจ้าภาพร่วมในการจัดทำเสียงอ่านชุดคู่มือชีวิตอีกดังนี้นะครับ อนิวัฒน์งามสุริยพงษ์ ชดาสาคงถิ่นฐาน จักรพันธ์ทิพวาริน ครอบครัวโถสกุล พลพรอภิวัฒนเสวี วันเพ็ญสังแตง รจนามนทาทิพกุล ครอบครัวชัยรัตน์ ณัฐพงษ์ทองไพโรจน์ กนกพรชัยวัน ธนาการโรจนะภูวเดช สิริพรความมัน และทักธนพรแสนโท ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะครับ ด้วยผลบุญในการสร้างสื่อธรรม และสนับสนุนชมรมผลดีจนสามารถทำงานต่อไปได้ ด้วยผลบุญจากการฟังธรรม ร่วมเผยแพร่ธรรมทั้งทางตรงและทางอ้อม แม้จะเพียงกดไลค์แชร์ติดตาม รวมถึงการสนับสนุนสินค้าของชมรม ไม่ว่าท่านจะร่วมบุญในครั้งใดก็ตามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ขอให้มีส่วนร่วมในบุญมหาธรรมทานนี้ร่วมกัน ในทุกครั้งตั้งแต่อดีตจนถึงงานในอนาคตทั้งหมดของชมรมผลดีร่วมกันนะครับ ขอทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในทางที่เป็นกุศล มีความสุขผ่องใสสบายกายใจ พ้นทุกข์ภัยอันตรายทั้งปวง บรรลุธรรมได้ในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ อริยคุณพุทธธรรม ชมรมผลดี สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่